สวัสดีตอนเช้าครับ เที่ยวตอนเช้าอีพ่อไม่ค่อยมีเวลา เขาวิ่งเล่นของเขาเอง หาข้าวให้กินก่อน ก่อนจะไปสวน พ่อจะออกไปสวนจะไม่ค่อยมีเวลาแล้ว กลับมาอีกทีก็นู่นละเย็น เอาให้ลูกสาวลูกชายกินก่อน แซ่บบ่โยเกิร์ต ฮะ หล่าแซ่บบ่ ผมยืนกินได้คล่องแล้วนะครับ ผมแข็งแรงแล้วครับ ยืนได้คล่องแล้ว กินข้าว ได้กินอาหารเปียก อาหารกระป๋อง ขอบพระคุณ FC มากๆนะครับ FC ที่น่ารักทุกๆท่านเลย ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลย มอบอาหารให้น้องปีโป้ ช่วงนี้ตั้งแต่ได้กินอาหารกระป๋อง ปีโป้เขาเหมือนเขาจะแข็งแรงมากขึ้นเลย ขอบพระคุณมากๆนะครับ สำหรับอาหารกระป๋อง ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลย ที่ให้ความอุปการะปีโป้กับน้องๆ ทุกๆชีวิตเลย ครอบครัวของพ่อถิน กราบขอบพระคุณมากๆเลยครับ เดี๋ยว โอ้ ค่อยๆกินลูก <laughs> เมื่อวานนี้ก็ไปเอาอาหารกับข้าว ข้าวกับอาหารเมื่อวานนี้ ขอบพระคุณ FC ขอบคุณมากๆเลยนะครับ FC ทุกๆท่านเลย ขอให้ทุกท่านมีแต่สุขภาพ มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยนะครับ FC ที่น่ารักทุกๆท่านเลย กราบขอบพระคุณมากๆเลย FC ของพ่อถิน ปีโป้กับโยเกิร์ต ขอบคุณมากๆเลย เช้านี้ได้กินแต่เช้าเลย กินแต่เช้าเลย เพราะว่าสายมาพ่อก็ไม่ได้อยู่แล้ว พ่อจะเข้าสวนแล้ว ไม่ค่อยมีเวลา ฝนก็ตกทุกวันเลย ทั้งวันเลย ห่อฝรั่งก็บ่ทัน เพราะว่าช่วงที่ฝนตก ฝรั่งมันใบมันเฉอะแฉะแล้วมัน อะไร ใบมันเฉอะแฉะแล้วมันห่อไม่ได้ ห่อกระดาษไม่ได้ เตรียมของที่จะไปสวน